โอเคค่ะ วันนี้เราก็นะคะมาซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะก็ลองเครื่องตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็มาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหน้าวัดโรงเรียนบางไม้แก้วกันนะคะทุกคน ก่อนที่เรานะคะจะกลับบ้านกันนะคะ เราต้องแวะร้านนี้ก่อนนะคะ โอเคเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ค่ะพอมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าการตัดหญ้าของเราเนี่ยจะโอเคไหมนะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะจะโอเคหรือเปล่านั้นเราก็ต้องลองดูกันนะคะอ่ะดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสะพายก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสตาร์ทเครื่องกันนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มกันเลยนะคะว่าเครื่องตัดหญ้าของเราเครื่องใหม่จะโอเคกันไหมนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังตัดไม่ค่อยเป็นก็อย่าเพิ่งทำนะคะทุกคน อันนี้คือเตือนไว้ก่อนนะคะ มันอันตรายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองตัดดูนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคน ดีมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเครื่องตัดหญ้าที่เราซื้อมานะโอเคมากเลยนะคะ ก็ทุกคนถ้าใครที่ซื้อมาแล้วต้องลองใช้กันก่อนดูนะคะว่าโอเคหรือเปล่าถนัดมือเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในบางเครื่องนะคะก็จะเป็นแบบเหล็กแล้วก็โลหะนะคะ โอเคเลยค่ะ ถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับผู้หญิงที่ยังตัดไม่เป็นก็อย่าทำนะคะ มันอันตราย เราเป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเรามีเท่านี้นะคะทุกคน ก็นะคะฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะช่อง TikTok ของแก้วเองนะคะ สวัสดีค่ะ